ขอยินดี ต้อนรับนะครับทุกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับในวันนี้ เป็นการจัดงาน Holy City ครั้งที่เจ็ด ประจำปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับณวันนี้ ท่ามกลาง สถานการณ์ที่ ไม่ปกติแต่ว่าการนมัสการเป็นเรื่องปกติและอธิษฐานอย่างยิ่งนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับโอกาสนี้นะครับก่อนที่เรา อาจจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับอยากจะเรียนเชิญ ท่านศิษยาภิบาลนะครับ อาจารย์อภิสิทธิ์นะครับเสกสรรติสกุลนะครับท่านเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรสุขสาพันธ์เชียงรายถ้าจะขึ้นมากล่าวต้อนรับพวกเราในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอย่างเป็นทางการนะครับ ในคืนวันนี้คริสตจักรสุขสัมพันธ์เชียงราย ยินดี ต้อนรับนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาสู่คริสตจักรที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงราย อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องจะไม่เห็นด้วยผมก็จะเอาแบบนี้แหละนะครับ เพราะว่า สังเกตได้ว่า อาจารย์แจ็คกี้ทีแรกว่าจะมา ซ้อมเท่านั้นเอาไปเอามาจะใช้โบสถ์เราเลยนั่นแสดงว่าโบสถ์เราต้องสวยครับแล้วก็สมาชิกคริสตจักรก็สวยและหล่อทุกคนครับ แล้วพี่น้องที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าในคืนนี้ก็สวยและหล่อทุกคนครับ ในพระวจนะของพระเจ้าว่าถ้าใครว่าเราไม่สวยไม่หล่อเขากำลังดูหมิ่นผู้สร้างของเขาว่าอย่างนี้นะอืมอันนั้นก็ ชื่นชมยินดีในคืนวันนี้ด้วยกันเราจะมาร่วมกันที่จะอธิษฐานเผื่อจังหวัดเชียงรายอาคารสวยที่สุดเนี่ยกว่าจะได้มาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของสมาชิกคริสตจักรที่ร่วมใจอธิษฐานเห็นไหมครับแล้วพระเจ้าก็ ตอบคำอธิษฐานนั้นนะครับในคืนวันนี้ก็อยากท้าทายพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับขอ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความรักของพระเจ้าขอบคุณครับ
โอเคนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเราขอ ยินดีต้อนรับขบวน Holy City ครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ บัดนี้
อาเมน ฮาเลลูยา
Holy City, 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 Holy City ข้าอยากจะเห็นพระสิริของพระองค์ทรงเทลงมา ข้าอยากจะเห็นทุกวิญญาณสรรเสริญพระนามพระองค์ และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า Holy City, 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 Holy City ข้าอยากจะเห็นพระสิริของพระองค์ทรงเทลงมา ข้าอยากจะเห็นทุกวิญญาณสรรเสริญพระนามพระองค์ และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าอยากจะเห็นพระสิริของพระองค์ทรงเทลงมา ข้าอยากจะเห็นทุกวิญญาณสรรเสริญพระนามพระองค์ และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และร้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เชียงใหม่เมืองบริสุทธิ์ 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 Holy City.
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและสูงสุด ขอพระเกียรติจงมีแต่พระเจ้าองค์สูงสุด ข้าแต่พระองค์เจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์ พระองค์เป็นผู้เริ่มต้นการดี และพระองค์ก็ดำเนินราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จ พระองค์เจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์ สามสิบกว่าปีที่แล้วพระองค์ได้ใส่พระใจให้กับ ปีเตอร์จง ที่มีพระใจที่จะอธิษฐานเพื่อเกาหลีใต้ และหลังจากนั้นก็ได้ขยายออกไปถึงทั่วโลก และในเข้ามาในประเทศไทยสิบห้าปีและเชียงรายของเราปีที่เจ็ดข้าแต่พระองค์เจ้า ในที่นี้ เราขอโมทนา พระเมตตาคุณของพระองค์ วันนี้ เราอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อพระนามของพระองค์ และเพื่ออาณาจักรของพระองค์เพื่อเมืองของเราจะเป็นเมืองบริสุทธิ์ ให้ชาวเชียงรายที่จะสักการะบูชาพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ในเชียงรายและตั้งอยู่ในประเทศไทย ให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในยุคสมัยของเราคือณเวลานี้และต่อๆไป ข้าแต่พระองค์เจ้าขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงใส่พระใจ ชิ่งนี้เหมือนดังใส่ใน ด็อกเตอร์ เปโตรจน พระองค์เจ้าพระองค์ทรงใช้เขา ที่เป็นผู้รับใช้ ถ่อมตัว แต่คุกเข่าอธิษฐานกับพระองค์โอ้พระองค์เจ้าขอพระองค์ทรง ประทานจิตใจชิ่งนี้ให้กับพี่น้องผู้รับใช้ เชียงราย ให้เราทุกๆคน เพื่ออาณาจักรของพระองค์เราจะออกมาอธิษฐานเราจะร่วมจิตร่วมใจอธิษฐานให้ชาวโลกจะเห็นว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระเยซูคริสต์
เอเมน
โอ้พระองค์เจ้า เราขอมอบทุกรายการไว้ในการทรงนามของพระองค์ ขอพระองค์ทรงพอพระทัย ขอพระบัลลังก์ของพระองค์มาตั้งอยู่ ให้ อาณาจักรของมังซาตังไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในทั้งกลางของเราและจังหวัดเชียงรายนี้
เอเมน
ขอฝากทุกรายการไว้ในพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมนฮาเลลูยา
น
ท่านผู้นำคริสตจักรและก็พี่น้องที่เคารพรักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน และท่านที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และก็ท่านที่กำลังรับชมทางออนไลน์ทางไลฟ์สดอยู่นี้ขอ คารวะและทักทายท่าน ด้วยความเคารพรักในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเราทราบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพบกับเหตุการณ์ที่เขย่าโลกและประเทศไทยของเรา และโดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย และดูเหมือนว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นจะทำให้เราเห็นความขัดแย้งและเห็นเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น และนี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายต้องเข้ามาหาพระเจ้าผู้ทรงครอบครองและควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง โลกของเราจะกำลังจะเป็นไปดังที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในประเทศมหาอำนาจตามที่พระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อเจ็ดได้บอกว่าเพราะว่าประชาชาติกับประชาชาติและราชอาณาจักรราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน และจะเกิดการกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆเราพบสงครามจิตวิทยาสงครามการค้าในมหาอำนาจเราพบโลกที่มีแนวโน้มการพัฒนา อย่างไม่สิ้นสุดทั้งเทคโนโลยีและสื่อแต่เป็นที่ท้าทายเหลือเกินในเรื่องศีลธรรมและจริยธรรมอันดีมีทั้งการก่ออาชญากรรมการก่อการร้ายการประกอบอาชีพธุรกิจผิดกฎหมายผิดศีลธรรมการฆ่าตัวตาย และโลกกำลังเผชิญกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มองไม่เห็นคือภัยพิบัติทางธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจหรือจะใหญ่โตขนาดไหนเราก็ต่าง หวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อโควิดได้แพร่ไปทั่วโลก แต่เราผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าเราจึงเข้ามาที่นี่ร่วมกันอธิษฐาน ไม่เพียงแต่เราอธิษฐานที่เราจะพ้นภัยวิกฤตแต่เราอธิษฐานเพื่อจะขยายแผ่นดินและอาณาจักรของพระเจ้าและเราคาดว่าพระเยซูคริสต์จะครอบครองโลกของเราประเทศของเราและเมืองของเราดังที่พระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อสิบกล่าวว่าขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก พี่น้องครับเมื่ออาคารคริสตจักรของเราถูกปิด ซาตานคงกระหยิ่มยิ้มย่องและคิดในใจว่า แย่แล้วคริสตจักรแย่แล้วและมันคงภูมิใจแต่หารู้ไหมว่าคำตรัสของพระเยซูที่ดังก้องในหัวใจและจิตวิญญาณของเราคือพลังแห่งความตายไม่มีชัยเหนือคริสตจักรของพระองค์ เรางดการรวมตัวที่เปิดแต่เราเปิดนมัสการออนไลน์และขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไปมากที่สุดในยุคที่ผ่านมา เราขยายพื้นที่ผ่านทางโลกโซเชียล ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จัดเตรียมสิ่งนี้ไว้สำหรับคริสตจักรของพระองค์ และพี่น้องทั้งหลายครับ Holy City ครั้งที่เจ็ดนี้ไม่ใช่เป็นครั้งที่เล็กน้อยและด้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าเป็นความสมบูรณ์แบบอีกอย่างหนึ่งเพราะเราเข้ามาอธิษฐานในรูปแบบที่ไร้ข้อจำกัด แม้เราจะจำนวนหนึ่งที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แต่จะมีอีกหลายพันหลายล้านหลายหมื่นคนและจะมีคนทั่วทุกสารทิศที่สามารถเข้ามาร่วมอธิษฐานกับเราโดยไม่มีขอบเขตจำกัด และเราสามารถเชิญชวนได้เราสามารถเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เท่าที่เราจะเห็นเพียงเราช่วยกันกดและแชร์ออกไป กดหนึ่งไลค์เท่ากับขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไปหลายกิโลเมตรหลายเที่ยวหลายพันหลายหมื่น ขอให้ท่านมีส่วนร่วมในอาณาจักรของพระเจ้า ขอพระเยซูครอบครองประเทศและจังหวัดของเราโลกของเราและให้ผู้คนได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ เราอธิษฐานเพื่อสวัสดิภาพของเมืองนี้ของประเทศนี้จังหวัดนี้ ดังที่เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อเจ็ดได้กล่าวว่า จงแสวงหาสวัสดิภาพของเมืองจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเมืองเพราะว่าเจ้าจะพบสวัสดิภาพของเจ้าในสวัสดิภาพของเมืองนั้น และเราจะพบสวัสดิภาพของเมืองนี้เพราะเราจะอธิษฐานเพื่อเมืองนี้ เราอธิษฐานขอพระเจ้าประทานสวัสดิภาพความเจริญรุ่งเรืองและขอพระเจ้าฟื้นฟูเมืองของเราและให้ผู้คนมีชีวิตที่ปลอดภัยและดีขึ้นเศรษฐกิจได้รับการแก้ไขการฟื้นฟูถูกทางสวัสดิภาพจะเกิดขึ้นสันติสุขจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะเสด็จมายังเมืองของเราและครอบครองในจังหวัดเชียงราย เราเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น มิติที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำพระราชกิจของพระองค์ การอธิษฐานจะนำมาซึ่งการปลดโซ่ตรวนเปิดประตูคุกปิดตาของศัตรูทำลายอำนาจมืดและหยุดยั้งอันตรายและภัยพิบัติต่างๆคำอธิษฐานจะนำเราฝ่าแดนมัจจุราชความตายและมารร้าย และการอธิษฐานจะนำมาซึ่งการรักษาการเยียวยาและการฟื้นฟู การอธิษฐานจะนำเรามาซึ่งการอวยพรของพระเจ้า การอธิษฐานจะนำคุณมาถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า และบัดนี้ทั้งนี้ในนามของคณะกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์จังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณผู้นำคริสตจักรผู้นำองค์กรและพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกันอธิษฐานในที่นี้และกำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์สด และขอขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังที่สนับสนุนให้มีงาน Holy City ครั้งที่เจ็ดที่นี่โดยเฉพาะคริสตจักรสุขสัมพันธ์ที่เป็นเจ้าภาพเอื้อเฟื้อสถานที่บุคลากรและปัจจัยต่างๆร่วมกับ Holy City เชียงราย ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรทุกท่านให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองและเติบโตก้าวหน้าภายใต้พระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และนี่เป็นเวลาที่เราจะร่วมกันอธิษฐานนมัสการพระเจ้าเขย่าพระหัตถ์และหันพระทัยของพระเจ้ามายังเมืองของเราเพื่อให้เชียงรายกลายเป็นเมือง Holy City เมืองบริสุทธิ์แด่พระเจ้าที่จะเต็มพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยพระบารมีเราจะรับสวัสดิภาพและสวัสดิการความเจริญรุ่งเรืองในเมืองของเราผ่านการอธิษฐานจึงขอนำท่านทั้งหลายเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสรรเสริญนมัสการอธิษฐานในงาน
แม่
Holy City เชียงรายครั้งที่เจ็ดณบัดนี้
อ่ะหมุนหมุนหมุน
ฮาเลลูยา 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 โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงครอบครองพระเจ้าผู้ทรงสร้างและผู้ประทานพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และจอมเจ้านายเหนือเจ้านายเราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่เราได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยและเราพบกับความสงบสุขมาช้านานและเรารู้ว่าเรารักประเทศนี้แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความยุ่งยากและสถานการณ์โดยเฉพาะวิกฤตในปีปีนี้เราพบกับการสูญเสียมากมายพระองค์เจ้าค่ะแต่เราขออธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าโดยการระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าที่จะทำให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ปกครองบ้านเมืองผู้มีอำนาจและตำแหน่งสูงไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ราชวงศ์นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและผู้นำผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอนุญาตและแต่งตั้งท่านเหล่านั้นเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำสวัสดิภาพความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศ และจะปกครองประเทศด้วยความเที่ยงธรรมชอบธรรมด้วยใจรักประชาชนด้วยใจเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและจะเป็นแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิตครอบครัวเป็นแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิตด้านศีลธรรมและจริยบันขอให้คนดีได้ปกครองข้าแต่พระเจ้าขอให้อำนาจชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังการปกครองที่อยุติธรรมคอร์รัปชันนั้นจะถูกขับไล่ออกไปและขอพระเจ้าสถาปนาความยุติธรรมและความชอบธรรมขึ้นขอพระเจ้าประทานพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์กับคนนั้นและขอสติปัญญาจากเบื้องบนที่จะบริหารประเทศและบ้านเมืองด้วยสติปัญญาและด้วยความเข้าใจและขอพระองค์กลับมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประเทศไทยผู้นำในประเทศไทยผู้มีอำนาจในประเทศไทยจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าจะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าและขอสวัสดิภาพสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นผ่านผู้นำเหล่านั้นที่พระเจ้าแทรกแซงและใช้การได้และจึงอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาเราชูมือของเราข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่
โอ้พระเจ้า โอ้ขออธิษฐานเพื่อประเทศไทย โอ้พระเจ้าข้า
พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักประชากรขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักคนไทย
โอ้พระเจ้าทรงรักคนไทย ทุกคน เซราบาบาบาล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 า
พระบิดาเจ้าค่ะเจ็ดสิบกว่าล้านคนที่พระองค์ทรงห่วงใยพระบิดาเจ้าค่ะในวันนี้ขอพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาพระเจ้าจะทรงโปรดทรงระลึกถึงเจ็ดสิบกว่าล้านคนหลายคนมีปัญหาหลายคนหาทางออกแต่ไม่เจอพระบิดาเจ้าค่ะเรารู้ว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเป็นคำตอบให้กับเขา ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะในค่ำวันนี้ขอพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาและพระเจ้าจะทรงโปรดทรงช่วยเหลือพระบิดาเจ้าค่ะยื่นพระหัตถ์ของพระองค์เหนือประเทศไทยและขอสั่งขนาบทุกอย่างที่ไม่ได้มาจากพระองค์นั้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตมันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในหัวใจของคนเหล่านั้นแต่พระองค์จะทรงเป็นผู้ที่เร้าใจคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนพระบิดาเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะในค่ำวันนี้เราขอยกเจ็ดสิบล้านคนแด่พระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะและเราเชื่ออย่างแน่นอนว่าคนที่เหน็ดเหนื่อยจะได้รับกำลังใหม่ในพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะในค่ำวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะเมื่อพระองค์ทรงรักเขาขอพระองค์จะทรงโปรดนำเขาเพื่อที่จะมาถึงพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะและเราเชื่ออย่างแน่นอนว่าในค่ำวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะพระองค์ทรงครอบครองมาเหนือประเทศไทย และคนไทยทุกคนจะสัมผัสกับ ความรักของพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะเราสรรเสริญและเราขอขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จะทรงทำการที่ยิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าค่ะในค่ำวันนี้ ยังมีพี่น้องคนไทยหลายคนเหลือเกิน ที่เขาเหน็ดเหนื่อย พี่น้องคนไทยหลายคนเหลือเกิน ที่ท้อใจ พี่น้องคนไทยหลายคนเหลือเกิน
โอ้สระ โอ้พระเจ้าฮาเลลูยา
ที่หาทางออกไม่เจอ
โอ้พระเจ้าช่วยเขาด้วย
โอ้ข้าแต่พระเจ้า
โอ
ขอ้เปิดตาใจของคนเหล่านั้นที่เขาจะพบกับพระเยซูคริสต์เจ้า
ฮาเลลูยา เอเมนสรรเสริญพระเจ้า โอ
ขอพระเจ้าโปรด้เมตตา
ฮาเลลูยา
และระลึกถึงคนไทย ที่หมดหวัง เขาจะพบกับความหวังในพระองค์
เอเมน ฮาเลลูยา
และในค่ำคืนนี้
ฮาเลลูยา
ข้าพระองค์ไหลขอเชื่อว่าพระองค์จะทรงทำการของพระองค์อย่างแน่นอน
เอเมน โอ้
พระบิดาเจ้าข้าขอยกคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนนี้
ฮาเลลูยา
จำพบพระพักตร์ของพระเจ้าโดยพระองค์เจ้าข้า
เอเมนพระเจ้า
จึงกราบทูลขอทุกสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
นอาเมน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
อาเมน
โอ้ข้าแต่พระเจ้า สรรพสิ่งกำลังคร่ำครวญ ปั่นป่วนข้าแต่พระเจ้าบนโลกนี้สภาพฟ้าอากาศเปลี่ยนไป อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น มีน้ำท่วมไฟไหม้ และ อุบัติภัยต่างๆนานาเกิดขึ้นบนโลกนี้ ซาตานใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อลักฆ่าและทำลายผู้คนมากมายข้าแต่พระเจ้าโอ้ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วย
ฮาเลลูยา
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวโอ้ข้าแต่พระเจ้าช่วยกู้คนของพระองค์
Jesus. Amen.
ตอบคำอธิษฐานของคนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราทูลขอการปกปักรักษามายังประเทศไทยข้าแต่พระเจ้า
Amen.
ให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆโอ้ข้าแต่พระเจ้าน้ำท่วมที่ได้เกิดขึ้นในภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ข้าแต่พระเจ้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเหนือประเทศไทยที่จะยับยั้งกิจการงานของซาตานที่มาเพื่อลักฆ่าและทำลายโดยภัยพิบัติต่างๆข้าแต่พระเจ้าขอให้คนของพระเจ้าได้ลุกขึ้น
Hallelujah. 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 Oh,
ทูลขอต่อพระเจ้า
hallelujah.
ขอการปกปักรักษาขอการคุ้มครองข้าแต่พระเจ้าให้ผู้คนได้มาแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าแต่พระเจ้าให้ผู้คนได้ต้อน รับพระเยซูคริสต์และได้กลับมายังสวนเอเดนที่มีสันติภาพมีสันติสุขในชีวิตและสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่อรับใช้พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประเทศไทยด้วยเถิดพระเจ้าข้าโอ้ขอให้ประเทศไทยพ้นจากการไฟไหม้น้ำท่วมและอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นขอปกปักรักษาคนของพระองค์ปกปักรักษาเชียงรายข้าแต่พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวแตะต้องใจคนเชียงรายให้มารู้จักกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขาผู้เป็นพระผู้สร้างของเขาข้าแต่พระเจ้าขอปกปักรักษาเราด้วยปกปักรักษาชีวิตของคริสเตียนครอบครัวของคริสเตียนคริสตจักรของคริสเตียนข้าแต่พระเจ้า
Hallelujah.
ให้พ้นจากภัยพิบัติของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาข้าแต่พระเจ้าให้คนที่มีอาการเจ็บป่วยติดเชื้อนั้นได้หายโรคและขอพระเจ้าปกปักรักษาคนที่ไม่ได้ติดนั้นให้พ้นภัยและเป็นแสงสว่างในสังคมข้าแต่พระเจ้า
Amen. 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 Amen.
ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงยับยั้งหน่วงเหนี่ยวกิจการของซาตานเพื่อพระเกียรติเป็นของพระองค์เราขอยกชูพระนามของพระเยซูว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่สมควรได้รับการสรรเสริญและเยินยอเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ปกปักรักษาเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen. อาเมน
อาเมน
ครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้
โอ
บรรยากาศในคืน้นี้
เซรา
การนมัสการทุกอย่างขอได้รับการทรงนำจากพระเจ้าฮัลเลลูยาฮัลเลลูยาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และสมควรแก่การนมัสการและสมควรแก่การยกย่องและขอให้การนมัสการในค่ำคืนนี้ของเราทั้งหลายทุกคนเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพระพรแห่งการนมัสการเต็มไปด้วยการยกย่องพระนามของพระองค์และเราทั้งหลายจะชื่นชมยินดีด้วยการนมัสการทั้งเสียงเพลง
ฮาเลลูยา
เสียงปรบมือดนตรีทุกอย่างขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขอรับการทรงนำจากพระเจ้าขอให้การนมัสการในค่ำคืนนี้ที่จะเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยพระพรแห่งการนมัสการเพื่อเราทั้งหลายจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดแต่เพียงพระองค์ผู้เดียวเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ได้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าและบรรยากาศที่จะได้รับการควบคุมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการนมัสการในค่ำคืนนี้จึงอธิษฐานขอมอบฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเม น
น